วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับค่ำคืนนี้ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน สาม คู่นะครับ เป็นทางด้านของ ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่ทางด้านของโคปาอเมริกาเนี่ยก็เริ่มเตะกันแล้วนะครับ เตะกันเช้าเลยนะครับ ก็ติดตามกับเราได้ที่เหลาร้อยหลานะครับ สำหรับโคปาอเมริกาพรุ่งนี้จะหยิบยกกันขึ้นมาให้ฟังนะครับวันนี้ สาม คู่กันก่อนครับ คู่แรกเป็นทางด้านของสโลวาเกียครับ เจอกับทางด้านของยูเครน สองทุ่มตรงนะครับ คู่ ห้าทุ่มเนี่ยเป็นโปแลนด์กับออสเตรียนะครับ แพ้มาเหมือนกันทั้งคู่วันนี้จำเป็นต้องมีแต้มครับ แล้วก็คู่ดึกครับ ยักษ์ชนยักษ์อีกเช่นเคยนะครับ เนเธอร์แลนด์วันนี้เจอกับทางด้านของฝรั่งเศสนะครับ เอ็มบัปเป้หลังจากที่จมูกหักวันนี้อาจจะใส่หน้ากาก ลายธงชาติลงกันเลยทีเดียวนะครับจะเป็นยังไงมาดูกันกับทางด้านของเหลาร้อยหลาได้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ วี พี ทีเด็ดของเราอย่างที่ได้เรียนไว้ คลิปที่แล้วนะครับ ก็เป็นทางด้านของสกอร์ต่ำระหว่างคู่สเปนกับอิตาลีนะครับ ไม่มีใครยิงใครแต่ยิงเข้าประตูตัวเองนะครับสำหรับทางด้านของผู้เล่นของอิตาลีนะครับ ก็ทางด้านของสเปนเนี่ยเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ให้สกอร์ต่ำไว้ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับก็จะนับรับตังกันแบบเต็มๆนะครับสำหรับขวัญใจมหาชนอย่างอังกฤษนะครับนำก่อนแท้ๆครับแต่คุมเกมไม่อยู่ครับเปลี่ยนตัวอะไรลงกันมาก็ไม่รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของพาเมอร์ไมนูก็ยังไม่ได้ลงนะครับ คนบ่นกันยับครับสำหรับทางด้านของเซาเกตนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูกันต่อครับ
สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลาร้อยหลานะครับสามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเหลาร้อยหลาครับที่ แอทไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านไหนไม่มีเวลาที่จะวิเคราะห์ไม่มีเวลาที่จะดูคลิปนะครับก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยครับทีเด็ด วี พี ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปจัดกันแบบจังหนับรับตังที่นี่ครับเหลาร้อยหลานะครับ
ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับสโลวาเกียกับทางด้านของยูเครนครับเตะกันสองทุ่มตรงคู่นี้เนี่ยเจอกันมาครั้งล่าสุดในเนชั่นลีกนะครับปี สองพันสิบแปด เป็นยูเครนชนะได้ในบ้าน หนึ่งศูนย์ ล่าสุดเจอกันสโลวาเกียถล่มไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ เจอกันมาหลายนัดเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะแล้วก็เสมอกันด้วยนะครับผลงานของสโลวาเกียครับ นัดล่าสุดในช็อกโลกเลยนะครับเอาชนะ ทีมเต็งอย่างเบลเยียมมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องก็ฟอร์มดีครับชนะเวลส์ สี่ศูนย์ ชนะซานมาริโน สี่ศูนย์ นะครับ เสมอกับนอร์เวย์แล้วก็แพ้ให้กับออสเตรียไป ส องศูนย์ ทางด้านของยูเครนบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดแพ้โรมาเนียไป สามศูนย์ ครับ ก็ถือว่าผิดรูปผิดฟอร์มไปเยอะครับสำหรับยูเครนในช่วงอุ่นเครื่องในอุตสาห์เรียกความมั่นใจเอาชนะมอลโดวามาได้ สี่ศูนย์ นะครับแพ้โปแลนด์ สามหนึ่ง เสมอกับเยอรมัน ศูนย์ศูนย์ นะครับแต่ก็พอมาเตะยูโรเนี่ยฟอร์มหายไปหมดเลยนะครับ กองหลังรั่วจริงๆสำหรับทางด้านของโรมาเนียครับคู่นี้เนี่ยก็มีประตูกันทั้งสองฝั่งนะครับส่วนมากก็เป็นสกอร์สูงด้วยนะครับ สกอร์สูงก็น่าปั้นนะครับสำหรับคู่นี้ใส่กันยับแน่นอนครับทางด้านของสโลวาเกีย รับรอโต้นะครับในตารางคะแนนนะครับสโลวาเกียอยู่อันดับที่สองนะครับโรมาเนียอันดับที่หนึ่งยูเครนยังจมบ๊วยอยู่นะครับหลังจากที่แพ้โรมาเนียถึง สามศูนย์ เป็นรองประตูได้เสียกับเบลเยียมนะครับสโลวาเกียถ้านัดนี้ชนะในเข้ารอบเลยนะครับหรือว่าเสมอก็มีลุ้นนะครับที่เป็นอันดับสองอันดับสาม ดีที่สุดก็สามารถเข้ารอบได้เป็นประวัติศาสตร์ของสโลวาเกียเลยนะครับ ผลงานของผู้เล่นนะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับผู้เล่นของสโลวาเกีย สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่ประกาศมาภายใต้การคุมทีมของคาโซน่าเนี่ย ประกาศมาเป็นระบบ สี่สามสาม ครับอายุนามก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าระยะยาวเนี่ยจะยืนได้หรือไม่นะครับ หลังสี่ตัวครับผลงานดีๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ฮักโก้นะครับแบ็กซ้ายฟอร์มดีมากนะครับสกินแน่นะครับเซนเตอร์ยืนคู่กับวาโร ก็ถือว่าเข้าขากันได้ดีครับแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างดูบัฟก้าครับจอมเซฟเหนียวหนึบเลยนะครับ เกมในแดนกลางนะครับอย่างกุ๊กก้าครับฟอร์มนัดล่าสุดเนี่ยแจ่มเลยนะครับแล้วก็ดูด้าด้วยนะครับ ทางด้านของเพย์เมเกอร์เนี่ยใช้ โรบอทก้านะครับถือว่าฟอร์มดีอีกหนึ่งคนนะครับเกมรุกมีทางด้านของ ฮารัสลินนะครับ โบเซนิกแล้วก็ทางด้านของอีวานทางด้านของอีวานนะครับอีวานแชร์ ก็ถือว่าทำเกมได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับใน รูปแบบของสโลวาเกียตัวใหญ่ครับตัวสูงตัวหนาเลยชนเข้ายากพอสมควรทางด้านของยูเครนครับ มาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับ ทางด้านของผู้จัดการทีมอย่าง ลิปลอฟนะครับก็ต้องมาดูกันนะครับช่วงหลังนี่ฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยครับ ผู้รักษาประตูเป็นลูนินนะครับคะแนนให้แค่ สี่จุดเก้า เท่านั้นเต็ม สิบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในนัดล่าสุดเสียไป สาม ประตูเกมรับหายเงียบไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิเชนโก้นะครับ เกมในแดนกลางเนี่ยอัดมาห้าตัวนะครับเป็นทางด้านของเซฟานเนนโกรวมถึงทางด้านของชาพาเลนโกนะครับเกมรุกหน้าเป้าเป็นทางด้านของด็อบบี้ แล้วก็มูริชยืนทางด้านซ้ายเหมือนเดิมครับ ความหวังเดอะแบกก็อยู่ที่มูริชแหละครับสำหรับทางด้านของยูเครนนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของยูเครนเปิดต่อมาที่ราคาปปน้ำลบสิบให้น้ำต่ำกว่าทางด้านของสโลวาเกียเยอะเลยนะครับสโลวาเกียน้ำเนี่ยเกือบเต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ราคารองครึ่งลูกยูเครนน้ำล้นนะครับสโลวาเกียน้ำบวกสิบเท่านั้นเองนะครับสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำลบสิบคู่นี้น่าลุ้นสกอร์สูงอย่างที่ได้เรียนไปครับสองเม็ดน่าจะมีครับลุ้นกันที่เม็ดที่สามครับจำเป็นต้องให้ทางด้านของยูเครนทำเกมบุกเลยครับ คู่นี้ก็ยังมองว่าสโลวาเกียเสมอมีลุ้นเข้ารอบนะครับเพราะฉะนั้น คู่นี้สโลวาเกียไม่น่าแพ้ครับให้รองที่สโลวาเกียครับราคาปปครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองครับพังมาเหมือนกันทั้งคู่นะครับแพ้มาเหมือนกันทั้งคู่วันนี้มาเจอกันนะครับแล้วก็ทางด้านของโปแลนด์ วันนี้เนี่ยเปลี่ยนผู้เล่นเยอะเลยนะครับเตะกันห้าทุ่มครับเจอกัน ระหว่างทางด้านของโปแลนด์แล้วก็ออสเตรียนะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดย้อนไปปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ในทางด้านของ ยูโรคัดเลือกนะครับปี สองพันสิบเก้า นัดในบ้านโปแลนด์เสมอ ศูนย์ศูนย์ นัดบ้านออสเตรียโปแลนด์ชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ช่วงหลังจบสกอร์ต่ำทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับคู่นี้ หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยย้อนไปปี สองพันสี่ สองพันห้า ก็ไกลเลยนะครับในการคัดเลือกบอลโลก ก็เป็นทางด้านของ โปแลนด์นะครับชนะได้ทั้งไปและกลับเลย ผลงานของโปแลนด์ก่อนนะครับในนัดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้เนเธอร์แลนด์ไป สองหนึ่ง เท่านั้นเองครับแต่ก็สู้ได้นะครับ ฉิวเฉียดอยู่ที่จังหวะสุดท้ายจังหวะเข้าทำสุดท้ายเท่านั้นเองไม่คมนะครับแล้วก็เสียเองเยอะครับแล้วก็ทางด้านของเนเธอร์แลนด์อาศัยความผิดพลาดของโปแลนด์เนี่ยยิงได้ถึงสองประตู ในการอุ่นเครื่องครับโปแลนด์ชนะตุรกี สองหนึ่ง ชนะยูเครน สามหนึ่ง เลยนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกในแต่ละนัดในการผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้เนี่ยผ่านเวลส์มานะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ ในเวลาชนะจุดโทษ ห้าสี่ ชนะมันได้นะครับด้านของออสเตรียบ้างนะครับ มาร่วมงานครั้งนี้เนี่ยมาแบบสบายเท้าเลยนะครับอุ่นเครื่องก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับห้านัดหลังเนี่ยชนะไปสี่ครับนัดล่าสุด เสมอกับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งอุ่นเครื่องชนะเซอร์เบียชนะตุรกีนะครับชนะสโลวาเกียแล้วก็ชนะเยอรมนีได้ด้วยนะครับแต่นัดล่าสุดครับมาแพ้ฝรั่งเศสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นก็มีโอกาสเข้าทำเพียบเลยนะครับสำหรับทางด้านของออสเตรีย พลาดนิดเดียวเท่านั้นนะครับในกลุ่มนี้นะครับเป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นำเป็นจ่าฝูงนะครับฝรั่งเศสอันดับสองมีสามคะแนนเท่ากันโปแลนด์ออสเตรียยังไม่มีคะแนนนะครับ มาดูทางด้านของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันบ้างครับทางด้านของโปแลนด์ภายใต้การคุมทีมของมิเชล พอเบียสนะครับ มาในรูปแบบ สาม ห้า สอง ครับเน้นบุกแน่นอนครับวันนี้เปลี่ยนตัวกันมาเนี่ยอย่างเซนเตอร์ ดาวิโดวิชเนี่ยกลับมายืนเซนเตอร์หลังจากที่ทางด้านของซาโลมอง เจ็บไปนะครับทางด้านซ้ายเป็นคีวิออด้านขวาเป็นเบนาเล็ก ชื่อคุ้นหูคุ้นตากันดีผู้รักษาประตูเป็นเชสนี่ครับ จอมเก่าเลยนะครับแดนกลางเนี่ยอัดกันมาเพียบครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมูเดอร์นะครับ เฟลอฟสกี้ ซาเลสกี้นะครับแล้วก็ทางด้านของเซเลนสกี้ด้วยนะครับ โรมันชุกก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ได้หน้าเป้า กองหน้าความหวังของชาติเลยครับอย่างโรเบิร์ตเลวานอฟสกี้ครับ มายืนตำแหน่งกองหน้าให้วันนี้หลังจากที่หายเจ็บกลับมานะครับ จำเป็นต้องลงเลยครับเพราะว่าต้องใช้คะแนนนะครับแล้วก็มีทางด้านของเออร์บันสกี้ประกบคู่หน้าคู่เลยนะครับทางด้านของออสเตรียครับภายใต้การคุมทีมของราฟลังนิก ถือว่าผลงานค่อนข้างที่จะดีนะครับระบบดีครับแต่ทางด้านของผู้เล่นเนี่ย อาจจะเป็นรองโปแลนด์นิดหน่อยนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ หลังสี่ตัวครับเป็นโวเบอร์ยืนคู่กับดานโซ่ครับแล้วก็สเตฟานพอชยืนด้านขวาครับด้านซ้ายเป็นฟิลิป แดนกลางอัดมาห้าตัวครับคู่กลางรับเป็นทางด้านของชัยวัฒน์ยืนคู่กับทางด้านของกิลลิส แล้วก็ทางด้านของเกมรุกเนี่ยใช้ บวมการ์เนอร์นะครับแล้วก็ซาบิเซอร์ฉีกไปทางด้านซ้ายแล้วก็ไลเมอร์ทางด้านขวาหน้าเป้าเป็นทางด้านของ จิกอลิชนะครับ ก็ถือว่าดูดีนะครับแล้วก็ตัวสำรองที่ยังอยู่เนี่ยก็ ถือว่าทดแทนกันได้นะครับสำหรับทางด้านของออสเตรียคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นออสเตรียนะครับเปิดต่อมาที่ราคาปปนะครับน้ำลบสิบสกอร์สูงสองลูกครึ่งครับน้ำเต็มคู่นี้มองสกอร์ต่ำนะครับไม่น่าจะสูงนะครับ ทางด้านของโปแลนด์ทำเกมบุกเข้าใส่ออสเตรียก็สามารถสวนแล้วก็โต้กลับได้ก็อยู่ที่ใครว่าชิงจังหวะแล้วก็อาศัยความผิดพลาดของคู่ต่อสู้นะครับเข้าทำ แล้วก็มีตัวอันตรายอย่างเลวานอฟสกี้สำหรับโปแลนด์คู่นี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าโปแลนด์ครับ แพ้ไม่ได้นะครับในนัดนี้จำเป็นต้องมีสามแต้มครับเพราะฉะนั้นคู่นี้รองไปที่โปแลนด์ครับราคาปอปอครับน้ำเกือบเต็มหรือครึ่งลูกน้ำบวกสิบสวยๆครับจัดไปครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับคู่ใหญ่วันนี้เลยนะครับเนเธอร์แลนด์ครับเจอกับทางด้านของฝรั่งเศสนะครับชนะมาเหมือนกันทั้งคู่นะครับ คู่นี้เจอกันมาสถิติที่เจอกันนัดล่าสุดนะครับเป็นฝรั่งเศสครับชนะได้ใน การคัดเลือกยูโรครับชนะไป สองหนึ่ง ในบ้านเนเธอร์แลนด์ด้วยนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเนเธอร์แลนด์ไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับจับมาเจอกันอีกทีประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่บอลค่อนข้างที่จะแพ้ทางนะครับ ในเนชั่นลีกปี สองพันสิบแปด ก็มีทางด้านของเนเธอร์แลนด์ชนะได้ ครั้งหนึ่งนะครับชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์ ผลงานของเนเธอร์แลนด์ครับตั้งแต่อุ่นเครื่องมามีแพ้เยอรมันนัดเดียวที่เหลือเก็บชัยชนะมาเพียบครับ ในการอุ่นเครื่องครั้งล่าสุดก็ชนะไอซ์แลนด์ถึง สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะแคนาดา สี่ศูนย์ นะครับ เกมนัดแรกเนี่ยเนเธอร์แลนด์เอาชนะโปแลนด์ไปแบบสุดมันครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ช่วงหลังก็ถือว่ามีแผ่วนะครับทางด้านของฝรั่งเศสบ้างนะครับผลงานนัดล่าสุดชนะออสเตรีย หนึ่งศูนย์ นะครับ โอกาสยิงเยอะพอสมควรแต่ไม่คมนะครับ เรียกกันได้ว่าพ่อเลี้ยงเยอะแหละครับสำหรับทางด้านของฝรั่งเศสนะครับโอกาสเข้าทำนี่เพียบเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยเสมอแคนาดานะครับชนะลักเซมเบิร์ก สามศูนย์ ชนะชิลี สาม ประตูต่อสองนะครับก็สมศักดิ์ศรีครับ ที่ได้แชมป์ยูโรมาหลายสมัยนะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับประตูได้เสียดีกว่านะครับ ประตูได้เนี่ย ยิงมากกว่านะครับ ประตูได้เสียเนี่ยเท่ากันนะครับเนเธอร์แลนด์นำเป็นจ่าฝูงฝรั่งเศสอันดับสองมีสามคะแนนเท่ากันคู่นี้ถ้าเสมอก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับแล้วก็ ถ้าใครชนะเนี่ยเข้ารอบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์คูมาน หลัง สี่ ตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเดลิกฟานไดอยู่เหมือนเดิมครับทางด้านขวาเนี่ยฟอร์มสุดแจ่มอย่างดัมฟิสนะครับ ทางด้านซ้ายเป็นอาเก้นะครับแดนกลางใช้ เวียแมนยืนคู่กับสโคเทนนะครับแล้วก็เกมรุกมีกักโปนะครับ ไรเดอร์รวมถึงทางด้านของชาบี้ซิมองนะครับหน้าเป้าใช้เป็นเดปายนะครับสำรองก็มีอีกเพียบเลยนะครับสำหรับทางด้านของเนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศสวันนี้ต้องดูครับเอ็มบัปเป้จะลงสนามได้หรือไม่ถ้าลงก็ต้องใส่หน้ากากครับหลังจากจมูก หักไปในนัดแรกเลยนะครับ เรียกได้ว่าดวงไม่ค่อยเข้ากับยูโรสักเท่าไหร่ครับ ฝรั่งเศสครับ ภายใต้การคุมทีมของเดอะชองนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ เกมรับมีชาลีบานะครับอุปาเมกาโน คุนเด้ทางด้านขวาครับเฮอร์นันเดสอยู่ทางด้านซ้ายครับเป็นทีโอเฮอร์นันเดสจอมบุกอยู่แล้วนะครับ เกมในแดนกลางเนี่ยเรียกกันได้ว่าสุดแน่นเลยครับได้กองเต้ยืนคู่กับราบิโอครับนัดที่แล้วได้ Man of the Match เลยนะครับสำหรับทางด้านของกองเต้ถึงแม้ว่าจะเล่นในลีกซาอุแต่ฟอร์มไม่ตกเลยนะครับมาอยู่ในทีมชาติเนี่ย วิ่งกระจายนะครับเกมรุกมีเดมเบเล่ทางด้านซ้ายทางด้านอ่าทางด้านขวานะครับเดมเบเล่ทางด้านซ้ายตูราม กิสมันหน้าต่ำแล้วก็ชีรูวันนี้ได้รับโอกาสเป็นหน้าเป้านะครับรอเช็คอาการบาดเจ็บของเอ็มบัปเป้อีกทีหนึ่งอาจจะมายืนทางด้านซ้ายหรือยืนหน้าเป้านะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของฝรั่งเศสนะครับเปิดมาราคาปอๆเลยนะครับไม่มีเอ็มบัปเป้เปิด หดมาเหลือแค่ราคาปอๆเท่านั้นนะครับ ช่วงหลังเจอกันค่อนข้างที่จะแพ้ทางครับ สกอร์สูงสองลูกครึ่งครับคู่นี้อาจจะแบ่งแต้มนะครับคู่นี้พี่ๆคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับหรือพี่ท่านไหนอยากรู้ว่าเหลาร้อยหลาจะไปฝั่งไหนนะครับสอบถามกันมาได้ที่ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ รอจังหนับรับตังกันได้เลยสำหรับคู่นี้มีทีเด็ดให้แบบ วี ไอ พี เลยนะครับ ครบจบเรียบร้อยครับวันนี้สามคู่นะครับยูโรสองพันยี่สิบสี่โคปาอเมริกาเริ่มเตะแล้วนะครับพี่ท่านไหนสนใจก็ทักกันมาได้นะครับโคปาอเมริกาช่วงเช้านะครับ ไปทบทวนกันอีกทีครับสามคู่ที่ดูไว้ในยูโรสองพันยี่สิบสี่คู่แรกสโลวาเกียกับยูเครนคู่นี้ให้รองที่สโลวาเกียครับ เคลียร์ได้แน่นอนนะครับคู่สองโปแลนด์ออสเตรียราคาปปสำหรับทางด้านของออสเตรียถือว่าแพงไปครับ ฟอร์มแบบนี้โปแลนด์ดีกว่านะครับวันนี้เปลี่ยนตัวเล่นลงมาเพียบครับดูว่าเลวานจะฟิตหรือไม่เท่านั้นเองให้รองที่โปแลนด์นะครับราคาปปครับ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับ อยากรู้ว่าเหลาร้อยหลาไปฝั่งไหนนะครับสอบถามกันมาได้ที่ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ จัดให้แบบจังหนับแน่นอนครับ ครบจบเรียบร้อยครับยูโรสองพันยี่สิบสี่วันนี้นะครับนัดที่สองแล้วนะครับมันแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาอย่างยาวนานนะครับใน เหลาร้อยหลานะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนช่วงนี้นะครับเหลาร้อยหลาทำเงินได้เยอะจะส่งทิปมาให้ก็ได้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับทุกความคิดเห็นทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ